สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่สนใจที่ดินคลองสิบหนองเสือปทุมธานีนะครับเรายังมีแปลงขนาดใหญ่ให้ทุกท่านได้จับจองอีกหนึ่งแปลงนะครับขนาดพื้นที่นะครับสามไร่นะครับตรงนี้นะครับอยู่เยื้องๆการไฟฟ้าหนองเสือตรงนี้นะครับนี่ครับที่ดินของเราอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ อยู่ในซอยนี่ครับ สิบเอ็ดทับสอง นะครับตรงนี้นะครับ เข้าจากถนนสามศูนย์ห้ารังสิตนครนายกเข้ามาตรงนี้เจ็ดกิโลเมตรนะครับหลักกิโลเมตรอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับปทสามศูนย์สองเจ็ดนะครับกมเจ็ดนะครับ ส่วนที่ดินของเรานะครับติดลาดยางนะครับติดลาดยางแปลงนี้นะครับนี่ครับ พื้นที่สามไร่นะครับหน้ากว้างติดลาดยางอยู่ที่สี่สิบเมตรนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับแปลงนี้เลยนะครับที่มีรั้วคาร์บอยอยู่นะครับส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับก็จะลึกไปหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับด้านข้างก็จะมีถนนด้านข้างด้วยนะครับซึ่งรอการพัฒนาถนนอยู่นะครับตอนนี้นะครับอบตก็นำป้ายมาติดนะครับเป็นการ พัฒนา ของทางอบตนะครับของทางเทศบาลนะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ ป้ายตรงนี้นะครับ นี่ครับเทศบาล สิบเอ็ดทับสอง นะครับ ซอยเจริญทรัพย์นะครับตรงนี้ใครมาอยู่แล้วก็เจริญนะครับหมู่ห้านะครับสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับก็อยากให้ทุกท่านเข้าเยี่ยมชมนะครับขนาดพื้นที่นะครับ สามไร่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ตารางวานะครับด้วยราคาขายก็ไม่แพงนะครับ แปดพัน บาทต่อตารางวานะครับแปลงนี้นะครับเหมาะทำธุรกิจเหมาะทำบ้านนะครับหรือว่าท่านจะมาแบ่งขายยังได้เลยนะครับเพราะมีถนนด้านข้างนะครับนี่ครับแบ่งซอยเป็น ขนาดหนึ่งไร่หรือว่าแปลงเล็กกว่านั้นนะครับก็ยินดีนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับแปลงนี้นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับติดต่อผ่านทีมงานได้นะครับหรือว่าติดต่อที่ตัวผมเองได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์นะครับด่วนๆนะครับแปลงนี้นะครับกมเจ็ดนะครับหนองเสือนะครับ ด่วนๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ